ก็จะแนะนำนะมา มาเล่วิธีการเพิ่มข้อมูลที่ดินใน LTAX Online นะครับอันดับแรกเราไปที่ตรงนี้นะครับทะเบียนทรัพย์สินนะครับทะเบียนทรัพย์สิน จากนั้นก็ไปที่ทะเบียนทรัพย์สินตรงนี้นะครับ แล้วก็มาค้นหาข้อมูลที่ดินนะครับ การที่จะไม่ให้ข้อมูลที่ดินมันชื่อมันซ้ำกันนะครับอย่างเช่นเราต้องไปค้นหาชื่อก่อนว่าเขามีหรือยังนะครับไปค้นหาเจ้าของทรัพย์สินก่อนนะครับไปที่ค้นหาเจ้าของทรัพย์สินนะครับสมมติว่าจะชื่อ ชูเกียรติ นะครับชูเกียรติมีการเพิ่มชื่อเข้ามาแล้วนะครับแต่ไม่มีที่ดินไม่มีสิ่งปลูกสร้างและก็ไม่มีป้ายไม่มีห้องชุดนะครับก็คือมีแค่ชื่อนะครับอันดับที่สองเราจะไปเพิ่มในส่วนของที่ดินเราก็ไปค้นหาที่ดินนะครับ ค้นหาที่ดินเนี่ยก็บอกแล้วว่าชูเกียรติยังไม่มีที่ดินนะครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับมาเพิ่มข้อมูลที่ดิน นะครับพอเพิ่มข้อมูลที่ดินเข้ามาแล้วนะครับเราเพิ่มเจ้าของก่อนนะครับเน้นย้ำไว้มีเจ้าของก่อนนะครับ เพิ่มเจ้าของที่ดินนะครับเราก็ค้นหาได้เลยนะครับชูเกียรติ ค้นหานะครับมันก็จะกัดชูเกียรติมาให้นะครับถ้ามีเลขบัตรประชาชนด้วยก็ดีนะครับอ่ามันจะได้ตรงกัน เพื่อมีชูเกียรติอยู่หลายคนนะครับ อันดับที่สองรหัสกลุ่มที่ดินตรงนี้นะครับไม่ต้องใส่นะครับเราไม่รู้นะครับรหัสแปลงที่ดินนะครับถ้าเรารู้รหัสแปลงที่ดินแล้วเราก็ใช้ได้เลยนะครับส่วน สมมติว่าแปดสิบแปด สมมติว่าศูนย์ หนึ่งนะครับ Z Z ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับรหัสแปลงที่ดินศูนย์ หนึ่ง Z ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ประเภทเอกสารสิทธิ์นะครับผมสมมติว่าเป็นสปกสี่ศูนย์หนึ่งนะครับเลขที่เอกสิทธิ์นะครับ ถ้าว่าเราไม่มีใบสปกเนี่ยเราจะไม่รู้เลขเอกสิทธิ์นะครับเราถ้าเราเอามาจากรายงาน อินโฟด้านที่แปดเนี่ยเราจะมีแค่ระหว่างที่ดินกับ เลขที่ดินนะครับ ซึ่งระหว่างที่ดินตรงนั้นก็คือผมจะเอาเลขกลุ่มของสปกมาใส่นะครับก็คือจะเป็นสมมติว่าสอง สอง สอง หนึ่งนะครับ มาตราส่วนถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ถ้ารู้แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับสมมติมาตราส่วน สี่พัน เลขที่ดินนะครับก็จะเอาเลขแปลงมาใส่นะครับตรงนี้ก็ ใส่หนึ่งไปแล้วกันนะครับ หน้าสำรวจอันนี้ไม่ไม่รู้แน่นอนนะครับใบสปกไม่มีหน้าสำรวจ อ่าเล่มทีนะครับถ้ารู้ก็ใส่ได้นะครับหน้าที นะครับ อ่ามู่นะครับถ้ารู้ก็ใส่ได้นะครับอ่าแต่ส่วนมากในรายงานอินโฟด้านที่แปดมันจะมาให้แค่สองตัวนะครับก็คือระหว่างที่ดินกับเลขที่ดินนะครับมาตราส่วนก็จะไม่มีนะครับ อ่า อยู่ข้ออยู่อำเภออะไรนะครับอยู่อำเภอข้อนุ่มอยู่อำเภออะไรนะครับในส่วนของที่ดินสปกแปลงนี้นะครับสมมติว่าอยู่อำเภอ เข้าพนมนะครับ ตำบลก็ให้เราเลือกเป็นตำบลที่เราบันทึกงานสปกเข้าไปนะครับตรงนี้ผมบันทึกงานของโคกงานก็ต้องเป็นตำบลของโคกงานนะครับ ตรงนี้นะครับเนื้อที่นะครับเนื้อที่รายงานว่าสมมติว่าผมมีสปกอยู่ในโคกงานสักหนึ่งไร่พอนะเดี๋ยวเพื่อไม่ได้ลบนะครับ หนึ่งไร่ราคาประเมินนะครับถ้าเราห้าแล้วนะครับเขามาใช้ได้เลยสมมติว่าเป็นที่ดินตาบอดตรงนี้นะครับ ก็ร้อยหกสิบนะครับ อ่า แล้วก็ นะครับถ้าเรา รู้การใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับการใช้ประโยชน์ในที่ดินได้นะครับตรงนี้ว่าเขาใช้เป็นอะไรนะครับ สมมติว่าใช้เป็นเกษตรนะครับ ใช้เอง แล้วก็เขาทำอะไรอยู่นะครับสมมติว่าผม ปลูกปาล์มนะครับแล้วก็เลือกไฟล์อัปโหลดรูปภาพมาแล้วก็ตกลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกษตรแล้วนะครับในส่วนของสปก แล้วก็บันทึกนะครับ เป็นอนุเซตนะครับเมื่อเราจะดูว่าเราบันทึกเนี้ยที่ดินมาแล้วไหมนะครับก็ไปค้นหานะครับไปหน้าที่ดินเนี้ย หน้าที่ดินนะครับไปค้นหาชื่อชูเกียรติ อ่าสุเกียรติ ที่ดินสปกก็จะมาแล้วนะครับหนึ่งแปลงเรากดเข้าไปดูนะครับ ชูเกียรตินะครับบ้านเลขที่เท่าไรนะครับที่ดินสปกนะครับราคาประเมินหนึ่งร้อยหกสิบนะครับใจประโยชน์เกษตรนะครับราคาปากาภาษีอะไรก็จะมานะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเพิ่มในส่วนของสิ่งปลูกสร้างง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ